ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธรวิมลสุขนะครับ วันนี้จะมาทำ แนะนำในการทำตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนด้วย ก้านมะพร้าวใบมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ สำเร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันว่า วิธีการสานสานยังไงนะครับ อ้าวนะครับ เรามารู้จักอุปกรณ์ก่อน ก่อนอื่นต้องมีกรรไกรนะครับ กรรไกร เข็ม กับด้ายนะครับ เข็มกับด้าย แล้วก็คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ก้านมะพร้าว ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็เอาก้านยาวๆหน่อยนะครับ จะได้สานได้สวยๆนะครับ เอาเอาใบยาวๆนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เรามาเริ่ม จากการ ทำตัวมันก่อนนะครับ โดยใช้ ใบมะพร้าวนี่นะครับหนึ่งอันนะครับ ดูตามนะครับ จะตัดเป็นลำตัวมันก่อน นะครับ ตัดโค้งนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ใช้ คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์กรีดใบนะครับกรีดใบ ประมาณนี้นะครับ อ้าวนะครับ ก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับ จะทำสานตัว สานตัวก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้ทำให้ได้อย่างนี้นะครับ เอาส่วนปลายไว้ตรงนี้เพื่อที่จะทำเป็นหาง อ่านะครับ เริ่มแรกเราก็จะสอดข้างล่างนะครับ แล้วก็ สอดลงไป นี่นะครับ แล้วก็ดึง เป็นอย่างนี้นะครับ ทำทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้ก็ สอดข้างล่าง ลง อ้อมข้างล่างลง นะ แล้วก็สอดลงนะครับ ตามนี้แล้วก็ดึง จะได้ตามนี้นะครับ จากนั้นให้พับตัวนี้ พับขนานไปข้างหน้านะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สอดลงไป จะทำเป็นปล้องมันนะครับ ทางนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม พับไปข้างหน้านะครับ จากนั้นก็อ้อม แล้วก็สอดลงไป สอดลงไปนะครับ นี่นะครับก็จะได้อย่างนี้ได้หนึ่งป้องแล้วนะครับเราจะทำสามนะครับ จากนั้นก็พับขึ้นมาอีก พับไปข้างหน้าครับแล้วก็ สอด สอดลงไปครับ อ้อมข้างล่าง ขึ้นข้างบนสอดลงไปนะครับ ทางนี้ก็เหมือนกัน พับไปให้มันขนานกันนะครับตรงนี้ อ้อมแล้วก็ลงนะครับทำสอง เราจะทำสามอันนะครับสามป้อง อ่ะ ตัวนี้ถ้าได้ยาวๆก็จะ ดีนะครับ มันไม่ยาวผมก็จะต่อนะครับต่อเอาโดยวิธีการต่อเอานะครับนะ ก็เพิ่มมาอีก วัสดุก็หาได้ ไม่ยากนะครับที่บ้านนะครับ ผมจะต่ออีกนะครับ ต่อเพื่อ เพื่อจะทำ นี่นะครับ จะทำเป็นขามัน วิธีการต่อ ถ้าใครได้ ก้านยาวๆนะครับใบยาวๆก็ไม่ต้องต่อนะครับ ได้แล้วนะครับไม่พอ คราวนี้ผมจะทำ ทำส่วนนี้นะครับทำส่วนนี้มันนะครับนี่นี่ทำปีก ผมก็ใช้ ใบมะพร้าวอีก นี่นะครับ เอาใบหนึ่ง เพื่อที่จะทำเป็นปีกมัน ใช้กรรไกร ตัดโค้งนิดนึงนะครับ พับจะได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คราวนี้ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตามนี้ เสร็จแล้วก็พับครับพับ พับเหมือนเดิมครับ นี่พับ ครับ อาจจะจับไม่ถนัดนะครับ เพราะถ่ายไปด้วยทำไปด้วยนะครับ โค้งครับโค้ง ตัวนี้มันมีสองใบก็ เหมือนเดิมครับ ถ้าใบเดียวก็คงจะไม่ยากขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับทางนี้ก็เหมือนเดิมทำอย่างนี้ พับไปข้างหน้า อ้อม อ้อมไม้นะครับ นี่ สอดลงไปทั้งสองอัน จัดให้มันสวยนะครับจัดให้สวย เนื่องจากไม่มีคนถ่ายให้นะครับอยากทำคลิปนี้ เพื่อแนะนำ สมาชิกหรือน้องๆหรือผู้ที่สนใจนะครับในการสานตั๊กแตนนะครับส่วนตัวนี้เราก็ตัดออกก็ได้ครับไม่เอา ไม่เอาตัดออกครับ ส่วนตรงนี้เราจะทำขามัน ขาตัวนี้เราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับสี่ส่วนแล้วก็สานนะครับ คราวนี้เมื่อได้ตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนทีนี้เรามาทำ เราจะทำอุ้ย เราจะทำป้องมันอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ใช้ ใบมะพร้าวอีก อ่า เอาออกนะครับ เป็นไกลตัดนิดนึงนะครับ ก็จะม้วน ม้วนเลยครับม้วน ทำเหมือนปี อ่านี่นะครับม้วนใบมะพร้าว ทำเหมือนเหมือนปีนะครับม้วนไปครับ จะได้เป็นป้อง นี่นะครับสานไม่ยากครับ การทำตั๊กแตนไม่ยาก ที่สำคัญต้องใช้ความอดทนนิดนึง เมื่อได้ป้องอย่างนี้เสร็จนะครับ เอาเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับพอแล้วลำตัว เสร็จแล้วผมก็จะใช้ อ่าได้นะครับใช้ได้ มัดหรือใช้หนังยางก็ได้นะครับ นี่ อ่าหลายรอบหน่อยนะครับ นี่ ที่การ ขอดนะครับมัด นี่แค่นี้ครับ หรือหนังยางก็ก็ใช้ได้นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะได้ลำตัว นี่นะครับเป็นปล่อง ปล่องมัน ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้อย่างนี้ อ่า ตัวอาจจะเล็กไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาประกอบกันนะครับ คราวนี้เราจะมาทำหัวมัน โดยพับ เป็นสามเหลี่ยม อ่าสามเหลี่ยมนะครับ ตัดออกไป ก็ ทำไปเรื่อยๆครับสามเหลี่ยม มันไปสักสี่ห้ารอบ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปอีกก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกร อ่า สอดเข้าไป อ่าได้แล้วนะครับสามเหลี่ยม ก็ประมาณว่าสามเหลี่ยมก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เข็มหรือใช้ไม้แหลมๆนะครับ เจาะ อ่าระวังมือด้วยนะครับ สามเหลี่ยมนี้อาจจะไม่สวย อ่าคราวนี้นะครับ ก็ก็ สอดเข้าไปครับ อุ้ยไม่ได้ สักครู่หนึ่งนะครับ อ่า นี่นะ ก็จะได้ตามนี้ก็สอดเข้าไป นี่ก็จะได้เป็นส่วนหัว ส่วนหัวเลยนะครับ ลำตัวก็ได้แล้วนะครับต่อไป ต่อไปเราก็จะมาแบ่งตัวนี้นะครับ เริ่มแรก ก็แบ่งครึ่งก่อนนะครับ แบ่งครึ่งก่อน อ่า นี่นะครับ ใช้เล็บ กรีดนะครับ นี่เมื่อได้แล้วนะครับ ได้แล้วก็สานนะครับสานคราวนี้สาน ตัวนี้จะ ลงข้างล่างก่อนนะครับ สานลายขัดนะครับเริ่มจากอันแรก ตัวนี้ก็ ขัดกันไปเรื่อย ตัวนี้ก็ลงล่าง อันที่สามลงล่างนะครับ สุดท้าย นี่ครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนได้แล้วนะครับ ขาตั๊กแตนนะครับ ต่อไปก็พับ พับสอดเข้าไปครับ เก็บเข้าไป นี่นะครับ ตอนนี้ก็พับ สอดไป ตัวนี้ก็สอดเข้าไปนะครับ นี่สอดข้างบนนะครับ คู่หนึ่ง ตัวนี้ก็สอดไปข้างบน จะได้ขา ตั๊กแตน ตัวนี้ก็ ไม่สอดครับ ตัวนี้ก็ตัดออก อ่ะ ง่ายๆนะครับตั๊กแตน คราวนี้ เอาปล้องมันใส่ ปล้องใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาใส่ คราวนี้ก็เอาด้ายนะครับเข็มกับด้ายนี้ ผมจะล็อกให้มันอยู่ ให้มันแน่นนะครับ อ่ะคู่หนึ่ง อ่ะเมื่อได้แล้วนะครับ ก็ได้ส่วนนี้แล้วนะครับ ตั๊กแตนแล้วนะครับ คราวนี้จะทำขามัน สองขานะครับ ใช้คัตเตอร์ ไกลนะครับ ตัดปลายให้แหลม ประมาณนี้ ก็หักประมาณนี้หัก อ่ะ เมื่อได้แล้วนะครับก็สอดลงไปเลย ตัวนี้ยาวไป ตัดตรงนี้ ตัวนี้ก็สอดลงไปเลยครับ สอดลงไป อ่ะยาวไปนิดนึงตัดออก คราวนี้ ก็ก็เจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงปีกมัน นี่ตั๊กแตน ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้จะทำที่ห้อยมันหน่อย ที่ห้อย ก็จะใช้ก้านมะพร้าวนี่แหละนะครับขมวดปม ตรงนี้นะครับ เอาไว้ห้อย ตรงนี้ก็ทำ แหลมๆนิดนึง ก็ แทงขึ้นไปเลยครับ นี่นะครับ ฮึบ ตัดได้ออกครับ กรรไกรก็ไม่คม เอาละ เป็นอัน เสร็จ นะครับตอนนี้ก็ตัดหนวดมันออกหน่อย ตั๊กแตน ตั๊กแตนโยงโยงเสร็จแล้วนะครับน้องๆหรือผู้ที่สนใจในการ สานตั๊กแตนนะครับ ก็ ใช้เวลาทำจริงๆแล้วนี่นะครับ สิบกว่านาทีสิบเจ็ดนาทีนะครับเสร็จแล้วนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ